มันต้องมีอีกดิ
สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบนะครับตัวนี้ที่ไหนเนี่ย ที่ที่แสลงพันธุ์ครับ ป่าแสลงพันธุ์ ดูเขาดีใจกันมากครับ เจอเห็ด นี่ครับ คนไม่เคยเห็นเห็ดครับ เอาตกลงไม่ไปนู่นกันแล้วอ่ะครับนี่ หาเห็ดก่อน ว้าวดูครับป่าอุดมสมบูรณ์มากงูนี่จอมปลวกเนาะ
พี่หญิงเห็ดมันอยู่ตรงจอมปลวกนี่เลยไปหาตรงนู้น
ใช่ใช่ นี่ไง ว้าว
แถวนี้แหละรอบๆจอมปลวกอ่ะ
สวยงามมากสวยงามเอาลองรองเท้าอันนี้ไปไหนพี่แจน รองเท้าไอ้ของพี่แจนไปไหน
อยู่ในรถค่ะเอาเก็บแล้วค่ะ
เอา เหยียบหนามเด้อ
พี่หญิงป้าป้า
โอ้สวยงามมากครับสวยงามป่าร่มเย็นมากเลยอ่ะ ไม่ร้อนเลย
วันนี้น้องพตกระสังบุกป่านะคะ
<laughs> ใช่ใช่
ป่าค่ะ
มาสำรวจป่า
มาหาเห็ดค่ะเห็ดพี่หนิงตาไวมากเลยพี่หนิง
เออพี่หนิงนี่จริงๆเลย ร้ายมากพี่หนิง
ตาเร็วมาก ระยะทางลงไปน้ำนะคะ
อ่าครับ ป่าแล้ววันนี้เราจะพาไปสำรวจป่าครับดูดิครับต้นไม้ดูดิ เห็นไหมครับโอ้โห ดูทางไปครับ สวยงามจริงๆ สุดยอด อันนี้ป่าแสลงพันธุ์นะครับ สวยงามสวยงาม
ขนาดไม่ได้หานะได้เจอทั้งสองดอก
โอ้ยชอบชอบชอบ นี่มาต้องหลายทีแล้วไม่ได้มาสักที
โอ้สวยมากเลยพี่หนิง
ว้าว
โอ้นี่ยังสวยเลยครับ
น้ำ
โอ้ นี่นะครับป่าแสลงพันธุ์อย่างสวยครับดูดิถ้ามีน้ำจะขนาดไหนอ่ะ
แต่ก่อนอ่ะเขาก็ ฝั่งนู้นเขาเข้าฝั่งนู้น
ว้าว
มันจะมีน้ำพอให้เด็กมันเล่นได้เดี๋ยวนี้ น้ำมันแห้งหมด
นั่นนี่ป่าป่า
ลำชีมันแห้ง
ป่าต้นน้ำมันหายไปมั้งครับ
มันลำชีมันต่อเขาขึ้นมาจากทางเขาอ่ะเขาไม่ปล่อยมา
ไม่ที่ไอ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 ตรงไอที่เขาทำฝายตรงนั้นไง
อ๋อ
เออ
ทำฝายก็เลยไม่มีน้ำลงมาให้ทำฝายเห็นไหมเขาฝายกั้นน้ำไว้อะ
ในทางนี้ก็คาขุดหมด
โหแต่ชั้นหินสวย
เป็น
ชั้น
ปกติมันไม่ค่อยแห้งขนาดนี้มีสองสามปีหลังนี่แหละแห้งทุกปีแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า
ลำชีน้ำชีตรงนี้เขาเรียกด่านเพราะว่าเป็นหินด่านมันจะโผล่ขึ้นมาเวลาที่น้ำมันแห้ง
อ๋อ โอ้สวยสวยสวยนี่ถ้ามีน้ำจะจะสวยมากเลย
ใช่ถ้ามีน้ำฝั่งฝั่งนั้นเขาจะทำเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
ก็จะมีคนมาเล่นน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนี่สวยงามมาก ไม่ละป่าเขาอุดมสมบูรณ์ไงครับป่าเขา น่าเที่ยวอยู่ฮะ
ร้อน ตามสบายหน่อยเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวลงไป
สวยสวยสวย นี่นะครับโอ้โหลำชีอย่างกว้างเลยครับ
น้ำแห้งหมดแล้ว
นั่นนะเดียวโหถ้ามีน้ำจะวิเศษมากตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของลำชีนะครับ สวยมาก
สวยอ่ะโอ้ถ่ายกับคนฉันเนาะสวยอ่ะ นั่งลงนั่งลงนะแค่สองคน
<laughs> นี่นะครับ โหต้องมาหน้าน้ำอะครับต้องมาหน้าน้ำเยอะๆใช่ต้องมาหน้าน้ำถึงจะสวย
ที่หนึ่งได้ถ่าย